ยิ่งค้นยิ่งเน่า ยิ่งค้นยิ่งเละครับ รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนที่อุทัยธานี ไปดูอย่างแรกกันก่อนนะครับ รถบัสเนี่ยนะครับ มันมีประเด็นใช่ไหมฮะว่ามีผู้ประกอบการหลายรายที่ไม่ใช่เป็นรายที่ประสบเหตุนะครับ ออกมาให้ความเห็นบอกว่าอย่าเพิ่งไปโทษรถบัสว่ารถบัสเนี่ยวิ่งมาอายุการใช้งานเท่าไหร่ เพราะว่าผู้ประกอบการบางรายไม่ได้มีทุนเยอะก็จะใช้รถคันเก่ามาดัดแปลงสภาพทำเอาของใหม่มาใส่ในรถเก่า อ่านที่คำอธิบายเอาของใหม่มาใส่รถเก่าเพื่อให้รถวิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยอ้างอิงว่ากรมการขนส่งทางบก ได้ตรวจสภาพรถออกใบอนุญาต ออกใบต่อภาษีให้เพราะงั้นก็ต้องถือว่ารถบัสที่เอามาวิ่งเนี่ยสามารถใช้วิ่งได้ นี่คือมุมผู้ประกอบการนะ และขนส่งก็ต้องตอบด้วยนะครับ ขนส่งต้องตอบด้วยนะครับว่ารถบัสคันที่เกิดเหตุไปต่อใบอนุญาตของกรมการขนส่งทางบกได้ยังไง ในเมื่อสภาพรถมีถังแก๊สอยู่ สิบเอ็ด ใบ สิบเอ็ด ใบนะ แต่ยื่นจดเอาไว้แค่ สาม ใบ จากเดิมเนี่ยเข้าใจว่ามีสิทธิ์ล่าสุด สิบเอ็ด ใบเกินกว่าที่ยื่นจดไว้ สาม เท่าตัว จนเกิดเหตุแบบนั้นขึ้น มันถามคำถามมันอดคิดไม่ได้ ตอนไปตรวจสภาพอ่ะ มันมีการทุจริตคอร์รัปชันในการออกใบรับรองให้กับรถบัสคันนี้ไหม ประเด็นที่ตำรวจต้องไปตรวจสอบ เพราะอันนี้เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ถ้ามีการแก้ไขดัดแปลงแล้วไปยื่นจดโดยไม่ตรงตามที่ใช้งานจริงคนที่เซ็น คนที่เป็นคนตรวจต้องรับผิดชอบ ไปดูซิ ทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ได้ ไม่อยากจะบอกเรื่องการคอร์รัปชันการทุจริตอะไรนะ แต่อยากให้ไปตรวจ ไปตรวจซิ มันผ่านได้ไง แล้วถ้ามันมีคนที่เซ็นโดยที่ไม่ได้ดูว่าถังมันไม่ตรงกัน ก็ต้องรับโทษนะ ก็ต้องรับโทษนะ คือมันชี้ให้เห็นไงครับว่าในความประมาทอะ ความประมาทของหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของรถยนต์ก็ยังปล่อยปละละเลยเลย คุณจะไปโทษกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงเดียวไม่ได้ กระทรวงคมนาคม คุณก็ต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วย เพราะจุดเริ่มต้นมันมาจากการจดสเปคของรถน่ะ ที่มันไม่น่าจะผ่านน่ะ มันผ่านได้ไง อ่ะ ทีนี้เมื่อมันผ่านไปแล้ว ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินการต่อ รถยนต์นะ มีประเด็นนะ ไอ้เรื่องยาง ไอ้ยางแตกที่บอกว่ายางไม่ได้มาตรฐานมันมีคำพิพากษาของศาลฎีกาอยู่ครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ คำพิพากษาของศาลฎีกาที่ว่าเนี่ยเป็นกรณีเกี่ยวกับเรื่องเหตุสุดวิสัย เหตุสุดวิสัยในมาตราแปดตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ คำว่าเหตุสุดวิสัยที่หมายถึงว่าถ้ามันเกิดเหตุขึ้น ไม่ต้องมีคนรับผิดชอบ เหตุสุดวิสัยเนี่ยเป็นเช่นนั้น ยางแตกเป็นเหตุสุดวิสัยไหม คำตอบคือไม่ใช่ ศาลฎีกาเคยบอกเอาไว้ว่า เบรกแตกเนี่ยนะ เทียบเคียงกันนะ เบรกแตกเนี่ยไม่ใช่เหตุสุดวิสัย แต่เป็นเรื่องที่ผู้ควบคุมยานพาหนะ เจ้าของยานพาหนะ สามารถใช้ความระมัดระวังเยี่ยงวิญญูชนทั่วไป เอาไปซ่อมเอาไปบำรุง ก็สามารถหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ดังกล่าวได้ มันย้อนกลับไปถึงเจ้าของรถไม่ใช่คนขับอย่างเดียวนะ ไอ้คนขับเนี่ยมันไม่โดนอยู่แล้ว เบื้องต้นเขาแจ้งไปห้าข้อหานะ เบื้องต้นคนขับโดนไปห้าข้อหานะ ไม่ขอลงรายละเอียด เพราะเห็นในข่าวเยอะแล้ว แต่ที่จะขยายผลต่อคือเจ้าของบริษัทรถทัวร์ เจ้าของรถบัสคันนั้นน่ะ รู้เห็นการติดถังแก๊ส สิบเอ็ด ใบไหม รู้เห็นการไปขออนุญาตจากกรมการขนส่งไหม ถ้ารู้เห็นแล้วยังทำ ตำรวจต้องกลับมาดูต่อสิ จะถือได้ไหมว่าเจ้าของที่เป็นกรรมการผู้จัดการประมาทเลินเล่อตามแนวคำตัดสินของศาลฎีกาในกรณีรถแก๊สเหมือนกัน ไปดูได้ คือปกติกรรมการผู้จัดการเนี่ยลูกจ้างไปก่อเหตุละเมิดเนี่ยไม่ต้องรับผิดทางอาญาหรอก แต่เคสเนี้ยไปดูซิ เจ้าของรถบัสต้องโดนด้วยไหม เพราะจุดเริ่มต้นมันมาจากการเอารถที่จดประกอบไม่ตรงตามความเป็นจริงไปจดผ่านขนส่ง แต่มันต้องกลับมาดูรถว่ารถเนี่ยสภาพมันพร้อมไหม ถึงขนส่งจะออกใบมาให้ก็ส่วนหนึ่ง แต่หน้างานจริงๆอ่ะมันตรงกันไหม ถ้ามันไม่ตรงมันถือว่าประมาทเลินเล่อไหม รถที่ดัดแปลงสภาพเนี่ยมันไม่ควรต้องออกมาวิ่งด้วยซ้ำนะ อันนี้เอาว่ากันตามกฎหมายของกรมการขนส่งทางบกนะครับ เขามีกฎหมายของเขาอยู่แล้ว ส่วนกระทรวงศึกษาธิการก็อีกส่วนหนึ่ง ถ้าเราไปดูในระเบียบของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพทที่ดูแลอนุบาล ประถม มัธยม เขามีระเบียบในการนำเที่ยวทัศนศึกษาของน้องๆอยู่แล้วครับ โดยระเบียบที่ว่าเขาจะแบ่งออกเป็นสามแบบ ระเบียบการทัศนศึกษาของสพทมีสามแบบ แบบที่หนึ่งไปแบบไม่ค้างแรม ผอ.คนเดียวอนุมัติได้ แบบที่สองไปแบบนอนค้าง ออกจากโรงเรียนไปนอนค้าง จะต้องส่งเรื่องไปยังผอ.เขตอย่างน้อย สิบห้า วัน สิบสี่ สิบห้า วัน ตัวเลขประมาณนี้ เพื่อให้ผอ.เขตอนุมัติก่อน ทีนี้เคสเนี้ยไม่ได้นอนค้างแรม แล้วก็ไม่ใช่เคสที่เดินทางไปนอกราชอาณาจักรก็คือไปต่างประเทศ เป็นเคสไปกลับ ผอ.คนเดียวอนุมัติได้ ทีนี้ไปดูระเบียบปฏิบัติของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ใช้กันอยู่ในทั่วประเทศ มันจะมีอยู่ข้อหนึ่ง ข้อที่สี่ ผู้บริหารสถานศึกษาหรือผอ.เราว่าง่ายๆ จะต้องตรวจสอบรถยนต์ที่ใช้ในการทัศนศึกษาด้วยว่ามันมีสภาพพร้อมใช้งานไหม เห็นไหมครับ มันมีระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการที่กำหนดอำนาจหน้าที่ให้ผอ.โรงเรียนต้องตรวจสภาพรถยนต์ที่ต้องไปทัศนศึกษาก่อน มันเลยเป็นคำถามกลับไปว่า ผอ.ได้นั่งรถยนต์รถบัสของน้องๆด้วยไหมหรือผอ.ไปรถส่วนตัวก็เลยไม่เห็นสภาพรถบัสไม่ได้อยากจะว่าใครผิดใครถูกในสถานะที่ทุกคนเศร้าโศกเสียใจนะแต่กฎหมายมันก็ต้องเดินหน้าแล้วผมก็เอากฎหมายเนี่ยมาอธิบายมาย่อยให้ฟังในความรับผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญาและทางปกครองขอแสดงความเสียใจกับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่เมื่อมันเกิดแล้ว เราต้องช่วยกันหาวิธีไม่ให้มันเกิดซ้ำอีกแม้เราจะพูดว่าวัวหายล้อมคอกมาทุกปีก็ตาม ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าฟังข่าวนี้ผมสะเทือนใจมาก ตอนที่เห็นข่าวเนี่ยผมยังถามเลยว่าเฮ้ยโรงเรียนอะไร ขนาดไม่ใช่ลูกเราอะไรเรายังรู้สึกเลย วอน ทั้งศึกษาทั้งคมนาคมตำรวจนั่นแหละครับรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับบิ๊กต่ายครับ ตามเรื่องนี้หน่อยพี่เอาให้กระจ่างหน่อยพี่เอาให้กระจ่างเลยว่ามันไปจดได้ไง สามใบแต่มีสิบเอ็ดใบถังแก๊สอะแต่ไปจดแค่สามอะมันจดได้ไง แล้วรถบัสคันที่เกิดเหตุเนี่ยรับเงินมาจากโรงเรียนกี่บาท แล้วในการตั้งเบิกโรงเรียนตั้งเบิกไว้กี่บาท ตอบมาแค่นี้ครับ รณรงค์สบายใจแล้วครับจะปรึกษากฎหมายโทรมาที่ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สาม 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 เก้า สามนะครับ